รีวิวครับส่งงานมาสอนวิธีการใช้นะกองนั้นนะไยเอยเอ,อลองนี่ก่อนก็ได้สามหกแยกระบบครับตัวนี้แยกส่วนได้ หล็กหน้าหกมิลครับสอนวิธีการต่อวิธีการใช้ลูกค้ามือใหม่มือใหม่ตัวนี้ก็น่าจะคล่องเนาะตัวนี้หล็กสี่ถอดได้ครับ พอออกไปก็จะเหลือแต่กระบอกสัส้นๆในรถเวลาไถนาหลมมนาอะไรก็มันจะเบาไม่หนักขอดคนเดียวได้ครับขอดง่ายขอดเพีนง็อตเจ็ดตัวดึงออกเลยขอดเบาตัวนี้ยกยังไม่ถึง15นาทีเลยจะเต็มรถแล้ว Yeah. Lọc ăn đuôi yeah. Yeah. สั้นก็ยกได้สูงฮะเออเด๋ยวครเรียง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 มันอ่ะเอาอีกหน่อยเอันหน่อยอต้องต้องพื้นไันเอาอีกกองหนึ่งด้เฮ้ยหมดพอดีเลยวะกองนี้อยู่มันสองร้อยโลไปสบาย บอกปอดตรงมานี่ครับถ้าอยากยาวกว่านี้ก็ยืดไปเลยระดับที่สองระดับแรกติดตามดามซับนะยังนะเอ,อเดี๋ยวเออ ทังัญญใใก็ติดต่อมาโทรครับศูน7 0 9 4ดสีู่นาส่ศูนามหรือว่าเฟซบุ๊กกีรเมตรนะครับปูดกับร้อยเลยสินค้าของเรามีลิขสิทธิ์รลย มาจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ